แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝน ไหลลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง น้ำแห้งเงือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกวาว สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรม Brain Balancing นะคะ หรือว่า BBC นะคะ วันนี้เราก็จะมาทบทวนการเซตศูนย์แล้วก็นับ1ถึง9ก่อนนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเลยค่ะ เตรียม เซตศูนย์หนึ่งสองสามนับ1ถึง9นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าต่อไปเด็กๆมาดูมือคุณครูนะคะ ว่าคุณครูชูสัญลักษณ์นิ้วอะไรให้เด็กๆเป็นคนตอบนะคะ เท่าไหร่คะหนึ่งเก่งมากค่ะ เท่าไหร่คะสามนะคะ เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะสองใช่แล้วค่ะ เท่าไหร่คะห้าเก่งมากค่ะ เท่าไหร่คะสี่นะคะ แล้วนี่ล่ะคะ เท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ เท่าไหร่คะ สุดยอดเลยเก้านั่นเองนะคะ เท่าไหร่คะเจ็ดถูกต้องค่ะ เท่าไหร่คะแปดเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยนะคะเอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คุณครูจะเป็นคนพูดตัวเลข แล้วให้เด็กๆเป็นคนทำมือ พร้อมไหมคะ Are you ready? Yes. หนึ่งไหนทำมือหนึ่งให้คุณครูดูหน่อย ไหนหนึ่งคะ เก่งมากค่ะ 2ล่ะคะ เยี่ยมเลย ต่อไปนะคะ 5ค่ะ ไหนมือ5ทำยังไงคะ เก่งมากค่ะ 3ล่ะคะ สุดยอดเลย เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆทำเช่นเคย ใบงานของเราจะเป็นอะไรนะ เราไปดูเลยค่ะ ใบงานของครูอ้อยนะคะ ใบงานของครูอ้อยก็จะ ให้นักเรียนระบายสีภาพ ตัวเลขให้ตรงกับสัญลักษณ์นิ้วมือ สัญลักษณ์นิ้วมือจะอยู่ข้างหน้า อันนี้คือสัญลักษณ์นิ้วอะไรคะจำนวนเท่าไหร่คะ1เก่งมากเลย แล้วตัวเลขช่องนี้มีตัวเลขอะไรบ้างเอ่ย ตัวเลขอะไรคะ ตัวเลข1ตัวเลขอะไรคะ ตัวเลข2ตัวเลขอะไรคะ ตัวเลข3นะคะ แล้วตัวเลขไหนล่ะคะที่สัมพันธ์กันกับสัญลักษณ์แบบนี้ ตัวเลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เลข1นะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีในวงกลมที่มีหมายเลข1นะคะ เด็กๆ ช่องนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่คือสัญลักษณ์อะไรเอ่ย3ถูกต้องแล้วค่ะ ก็ให้เด็กๆระบายสีตัวเลขให้ตรงกับสัญลักษณ์นิ้วมือนะคะ นี่คือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ สีนั่นเองนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีตัวเลขที่สัมพันธ์กันนะคะ อันนี้คือตัวเท่าไหร่คะนี่2เก่งมากค่ะ ให้เด็กๆระบายสีหมายเลขที่สัมพันธ์กันนะคะ ให้ถูกต้องแล้วก็สวยงาม และเก็บใส่แฟ้มนำมาส่งคุณครูนะคะ และพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ